ครับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ บี ที ซี วันนี้ก็มีการขยับตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับ แล้วก็ย่อลงไป บี ที ซี อยู่ที่ หนึ่งล้านสองหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ Ethereum หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดสองสี่ Bitkub สี่สิบแปดจุดแปด เอ็กซ์ อาร์ พี ยี่สิบหกจุดห้าห้า บี ซี เอช แปดพันสี่ร้อยหกจุดแปดสาม ยู เอส ดี ที สามสิบสี่จุดสาม บี เอ็น บี แปดพันสามร้อยเก้าสิบจุดห้าสาม เอ็กซ์ แอล เอ็ม ห้าจุดสี่สาม ดี เอ ไอ สิบจุดเจ็ดหก แวน หกจุดเก้าสี่ โอ เอ็ม จี ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ ซิล ศูนย์จุดเจ็ด เอส เอ็น ที ศูนย์จุดแปดเก้า ซี บี ซี สองจุดเก้าเก้า แอล ไอ เอ็น เค สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามหก ไอ โอ เอส ที ศูนย์จุดสามหนึ่ง แซด อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดจุดสอง เค เอ็น ซี ยี่สิบจุดเก้าหก เอ บี ที สามจุดหนึ่งสาม มานา สิบสามจุดเก้าสาม ซี ที เอ็กซ์ ซี ห้าจุดสี่สี่ ซิก ศูนย์จุดแปด เจฟิน หกจุดห้า พาว ห้าจุดสี่เก้า ด็อกคอย สองจุดสี่ ที อาร์ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์เจ็ด ดี เอ ไอ สามสิบสี่จุดสามสี่ ยู เอส ดี ซี สามสิบสี่จุดเก้าสาม บี ยู เอส ดี สามสิบสี่จุดสามหนึ่ง บี เอ ที เจ็ด เอ็ม เค อาร์ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสี่สิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง อี เอ็น เจ สิบจุดหกเก้า บี เอ เอ็น ดี สี่สิบห้าจุดหนึ่งสอง ซี โอ เอ็ม พี สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ดจุดสามสอง เค เอส เอ็ม แปดร้อยเก้าจุดสองหนึ่ง ดี โอ ที หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เอ็น อี เอ อาร์ ห้าสิบจุดเจ็ด เอส ซี อาร์ ที สิบสองจุดสามสาม จี แอล เอ็ม หกจุดเก้า วาย เอฟ ไอ สองแสนสามหมื่นหกพัน ยี่สิบสาม ยู เอ็น ไอ สองร้อยสิบสองจุดหก เอ เอ วี อี สองพันห้าร้อยห้าสิบจุดสาม เอ แอล พี เอช เอ สามจุดห้าเก้า โอ ซี อี เอ เอ็น สิบสามจุดศูนย์หก เอส เอ็น เอ็กซ์ หนึ่งร้อยสองจุดสามเจ็ด เอส เอ เอ็น ดี สิบห้าจุดสี่ห้า บี เอ แอล หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ซี อาร์ วี ยี่สิบหกจุดสาม จี อาร์ ที สี่จุดศูนย์ห้า มาทิก ยี่สิบหกจุดสี่เก้า เอ เอ็กซ์ เอส สองร้อยยี่สิบสามจุดห้า ซูชิ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสาม ไอ แอล วี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสองจุดสามสาม ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ยี่สิบห้าจุดแปดสาม ดี วาย ดี เอ็กซ์ เจ็ดสิบสามจุดห้าหนึ่ง อี เอ็น เอ เอส สามร้อยสามสิบแปดจุดห้าหก กาล่า ศูนย์จุดเก้าสาม จี ที หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดหกแปด แอล วาย เอ็กซ์ อี สองร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าแปด จี เอฟ หนึ่งจุดเก้าสี่ โซ แปดร้อยแปดสิบสี่จุดหนึ่งสี่ เอ วี เอ เอ็กซ์ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดหก เอฟ ที เอ็ม แปดจุดแปดเก้า ลูน่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ เอ พี อี เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ห้า เอช บี เอ อาร์ หนึ่งจุดแปดเก้า แอล อาร์ ซี เจ็ดจุดแปดเจ็ด เอ แอล จี โอ สามจุดเก้าเก้า ซี อี แอล โอ สิบเจ็ดจุดสองเจ็ด เอ็กซ์ ที แซด ยี่สิบเก้าจุดสี่ห้า จี เอ แอล สี่สิบสี่จุดสี่หก โอ พี ห้าสิบสองจุดห้าสอง อะตอม สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้า แอล ดี โอ เจ็ดสิบจุดศูนย์เก้า เอส ที จี ยี่สิบเอ็ดจุดสามห้า เอ เอ็กซ์ แอล สิบสามจุดเจ็ดหก เอฟ แอล โอ ดับเบิลยู ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง เอฟ เอ็กซ์ เอส สองร้อยเจ็ดจุดหนึ่งหก เอช เอฟ ที สิบสองจุดสามแปด เอ อาร์ บี สิบสอง สี่สิบสองจุดเจ็ดสอง แอล คิว ที วาย สามสิบแปดจุดหนึ่งสาม พี อี อาร์ พี สิบเจ็ดจุดสี่หนึ่ง ไอ ดี แปดจุดเก้าแปด เจ โอ อี สิบสองจุดสองสาม บี แอล ยู อาร์ สิบเอ็ดจุดสี่หก จี เอ็น โอ สี่พันห้าสิบ ครับ ราคาเหรียญวันนี้ประมาณนี้ครับผม เทอร่าเตรียมหงายการ์ดยื่นคำร้องขอยกฟ้องโดยนำตัวอย่างคดี เอ็กซ์ อาร์ พี มาช่วยในการรอดพ้นคดี เทอร่าฟอร์มแล็บพยายามที่จะยกเลิกการฟ้องร้องคดีกับสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ของสหรัฐ เอส อี ซี ในเรื่องการฉ้อโกงลูกค้า การควบคุมตลาดและการละเมิดกฎหมายขาดตลาดทุน โดยคำร้องขอให้ยกคดีนี้ยื่นฟ้องครั้งแรกในเดือนเมษา แต่ทนายของจำเลยได้ยื่นฟ้องร้องเพิ่มในวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา ไมค์ โนวาซิกล่าวว่าเขามั่นใจในมุมมองขาขึ้นที่มีต่อบิทคอยน์ ตอนนี้มากกว่าช่วงหกเดือนที่แล้วเสียอีก บิทคอยน์จะมีวัฏจักรในการยอมรับเพิ่มขึ้นงั้นเหรอ สิ่งที่ผลักดันบิทคอยน์ในปีนี้คือ บรรดานักเทรดรายย่อย และพวกเขายังคงซื้อและเดินหน้าซื้อต่อไป และตอนนี้เรามี อี ที เอฟ อยู่ในช่วงระหว่าง ดำเนินการ ดังนั้นผมจึงสบายใจที่จะถือบิทคอยน์ ในวันนี้มากกว่าหกเดือนก่อน ช่วงหกเดือนที่ผ่านมามันน่ากลัว ตอนนี้เราเห็นอนาคตที่เริ่มสดใสมากขึ้น เทสลาถอดบิทคอยน์ออกจากตัวเลือกในการชำระเงินส่วน ด็อกคอยน์ ยังใช้ชำระสินค้าเทสลาได้เหมือนเดิม เหตุการณ์ ที่พลิกผันอย่างเซอร์ไพรส์เมื่อบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานสะอาดเทสลาได้ถอดบิทคอยน์ออกจาก โค้ด ของของหน้าการชำระเงิน แต่ด็อกคอยน์ยังคงอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด นี้ได้ชนวนให้เกิดการทำกำไรในหมู่ผู้ชื่นชอบคริปโตเคอเรนซี เนื่องจากเทสลามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหรียญคริปโตทั้งสองในอดีตมาก่อน